การอ่านชื่อสารประกอบ alkyne นะคะ สารประกอบ alkyne คืออะไร สารประกอบ alkyne จะต้องมีพันธะ3ระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน หลักการอ่านค่ะ จะต้องเริ่มจากส่วนหน้าก่อน ก็คือตำแหน่งกิ่งกับชื่อกิ่ง แล้วก็ตามด้วยจำนวนอะตอมคาร์บอนของโซ่หลัก เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับ alkene จำนวนคาร์บอนโซ่หลักจะต้องมี พันธะ3อยู่ด้วย แล้วก็บอกตำแหน่งว่าพันธะ3อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยลงท้ายด้วย I ดูตัวอย่างแรกก่อนค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ นักเรียนจะนับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายคะ พิจารณาดู พันธะ3ต้องอยู่ตำแหน่งน้อยๆค่ะ ดังนั้นถ้านับจากซ้ายไปขวา 1 2 3 พันธะ3จะอยู่ตำแหน่งที่ 3 แต่ถ้านักเรียนนับจากขวาไปซ้าย 1 2 พันธะ3จะอยู่ตำแหน่งที่ 2 ดังนั้นตำแหน่งน้อยๆ ก็นับจากขวาไปซ้ายค่ะ มีกิ่งไหมคะข้อนี้ ไม่มีกิ่งค่ะ ดังนั้นก็บอกจำนวนคาร์บอนโซ่หลักได้เลยค่ะ 5 อะตอมมี E โพบิวเพน PENT ค่ะ แล้วต่อตามด้วยตำแหน่งพันธะ3อยู่ตำแหน่งที่ 2 ลงท้าย YNE ค่ะ pen to I ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 โครงสร้างเป็นแบบเส้นพันธะ ยังไงเอ่ย หาสายโซ่หลักก่อน นับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย มองดูดีๆนะ นับจากซ้ายไปขวาค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 หลายคนจะมาพลาดตรงอีตำแหน่งพันธะ3นี่แหละ ตำแหน่ง3กับตำแหน่ง4คาร์บอนเนี่ยนักเรียนจะชอบหายไป มาดูอะไรต่อคะ มาดูกิ่งค่ะ กิ่งอยู่ตำแหน่งที่2กับอยู่ตำแหน่งที่6 ตำแหน่งที่2กิ่งชื่อว่า เมทิล METHYL คาร์บอน1อะตอม ตำแหน่งที่6 โบโม ภาษาอังกฤษอ่านใครก่อน อ่าน B ก่อน M ดังนั้นก็กลายเป็น 6 โบโม แล้วถึงเป็น 2 เมทิล แล้วก็ทำไมเอ่ย สายโซ่หลักคาร์บอน 8 มี E โพบิวเพน เฮกเฮปออก O C T ทันไหม มี E มี E โพบิวเพนเฮกเฮปออก ต่อไปพันธะ3อยู่ตำแหน่งที่ 3แล้วค่อยลงท้ายด้วย I 6 โบโม 2 เมทิลออก 3 I อันนี้นะคะไม่ยากเนาะอ่ะแล้วถ้าครูให้ชื่อมาล่ะยกตัวอย่างค่ะ3เมทิลเพน1 I ดูจากหลังมาหน้า I แปลว่ามีพันธะ3เกาะสายโซ่หลักตำแหน่งที่1โดยทำไมเอ่ยพันธะ3อยู่ในสายขอโทษทีนะคะพันธะ3อยู่ตำแหน่งที่1โดยโซ่หลักเพนมีคาร์บอนกี่อะตอม5อะตอม1 2 3เอ้ยขอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ดีกว่า มาเป็นแบบผสมเอากันเนาะจะได้ไม่งง1 2 3 4 5ครูเปลี่ยนแบบผสมให้ก่อนนะคะ ดูตำแหน่งไหนคะตำแหน่งที่1โอเคไหม แล้วยังไงต่ออีกตำแหน่งที่3ค่ะมีเมทิล1 2 3นี่คือตำแหน่งที่3กิ่งเมทิลค่ะคาร์บอน CH3 ค่ะใส่ไฮโดรเจนไปให้ครบค่ะ ใส่ไฮโดรเจนไปให้ครบ นี่ค่ะ3เมทิลเพน1เพน1แล้วก็ I โอเคไหม ลองดูค่ะดูอะไรต่อดูตัวอย่างอื่นดูซิมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ลองดูตัวนี้ซิหนูจะเขียนยังไง4 5ได เมทิล4 5ไดเมทิล เฮก 2 I เอาไงดีเอาแบบเส้นพันธะเลยไหมหรือจะเอาแบบผสม ง่ายต่อการเขียนถ้าโจทย์ไม่บอกง่ายต่อการเขียนนะคะก็เอาผสมถ้าโจทย์ร้อยเขียนเส้นพันธะก็ตั้งสติดีๆหน่อยแล้วกันอันนี้เดี๋ยวครูขอเป็น ผสมแล้วกันเนาะก็ h คือ6เนาะ1 2 3 4 5 6ตำแหน่งที่2พันธะ3โอเคไหมคะต่อไป ตำแหน่งที่4เมทิล CH3 เมทิลตำแหน่งที่5ก็เมทิลค่ะ ใส่ไฮโดรเจนให้ครบค่ะ จบ เห็นไหมคะ ไม่ยาก แล้วถ้าเป็นแบบปิดล่ะ แบบปิดก็คือ cycloalkyne ไม่ค่อยเจอหรอกนะคะ แบบปิดเพราะว่าด้วยรูปร่างแบบของพันธะสามมันเป็นแบบเส้นตรง ดังนั้นโอกาสเจอมันจะค่อนข้างที่จะน้อยค่ะครูยกตัวอย่าง พันธะสาม ปึ๊บมาอย่างนี้แล้วกันเนาะ แบบปิด โครงสร้างแบบอลังการมากเลย มา นับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ลูกตำแหน่ง 2 3 4 5 6 7 8 เห็นไหมไม่มีกิ่งก็เป็นอะไรเลยลูก ไซโค 8 อะตอมค่ะ OCT ค่ะ ยังไงพันธะ3ก็อยู่ตำแหน่งที่ 1 ลงท้าย I เลยลูก อ่านว่า cyclooctyne เห็นไหมคะ อันนี้คือ alkyne ลูก คล้ายๆกับ alkene นั่นแหละค่ะ ก็แค่เปลี่ยนจาก I เปลี่ยนจาก ene เป็น I แค่นั้นเองค่ะ